สอบ ครับวันนี้ก็จะมามอบหมายการบ้านให้นักเรียนนะครับ ครับก็การบ้านที่จะให้พวกเราทำนะครับ ก็จะมีคะแนน สามสิบ คะแนนเลยนะครับ เอาไว้เป็น คะแนนเก็บให้พวกเรานะครับ ครับก็อยากให้พวกเรามาลองทำ infographic นะฮะเผื่อจะมีประโยชน์ในการให้พวกเราแบบทำ lecture note ในอนาคตนะครับ มันช่วยได้มากเลยนะครับ ครับก็ จริงๆ infographic มีมานานละนะครับ เพียงแต่ว่าในยุคสมัยปัจจุบันที่สื่อพัฒนาขึ้นมาเยอะเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ พวกเราได้เห็นออกมาเยอะแยะมากมายนะครับ จริงๆ infographic ก็มาจากคำว่า information นะที่แปลว่าข้อมูลกับกราฟิกแปลว่า ภาพ ตัวเลขหรือว่าสัญลักษณ์นะครับ ก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับในในช่วงที่อย่างที่ยกตัวอย่างตรงนี้นะฮะในช่วงที่เกิดโควิดนะครับก็ก็มีการสร้าง ออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะฮะอันนี้ก็เพื่อที่จะใช้ในการสื่อสารให้ พวกเราได้เข้าใจกันง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ สามารถนำมาใช้ในการเรียนการสอนแล้วก็การทำ lecture note ได้ด้วยนะครับ ซึ่งมีประโยชน์มากเลยถ้าเกิดเราเรียนในขั้นสูงขึ้นไปนะครับ คราวนี้ก็ ลองมาดูนะครับ อันนี้ก็เอามาจาก ข้อมูลที่พอหาได้นะครับ ครับ หลักๆ infographic เนี่ยคือสร้างมาเพื่อที่จะ ให้ ดึงดูดให้ คนอ่านเข้าใจง่ายนะครับ ถ้ามีแต่ตัวหนังสือมันก็อาจจะดูน่าเบื่อนะครับ ก็ก็จะทำให้เป็นรูปภาพที่มีความน่าสนใจนะฮะก็ อันที่สองก็คือ เหมือนกับการสรุปเนื้อหานะฮะเนื้อหาที่เยอะแยะมากมายก็สรุปให้กระชับแล้วก็ถูกต้องนะครับ คือย่อขนาดลงนะฮะแล้วก็มีความน่าสนใจเนาะ สามอาจจะมีการดึงความสนใจเข้ามาด้วยกราฟิกด้วยรูปภาพที่ดึงดูดนะครับ แล้วก็อันที่สี่นี่ก็ อาจจะมีการสร้าง เขาเรียกว่าสร้างรูปแบบที่เป็นธีมที่อาจจะทำงานให้งานดูน่าสนใจขึ้นมานะครับเนาะอันนี้ก็เป็นสี่องค์ประกอบย่อยๆนะฮะที่ทำให้ infographic น่าสนใจแล้วก็ เหมาะสำหรับการเรียนการสอนนะฮะโดยเฉพาะการสรุปเนื้อหาเพื่อเอาไป อ่านหรือว่าเตรียมสอบก็ได้นะครับ ครับก็อีกภาพหนึ่งที่อยู่ทางด้านซ้ายมือก็จะยกตัวอย่างเช่น อันนี้เป็น infographic ง่ายๆนะฮะเนาะก็จริงๆในเบื้องต้นนะฮะไม่ไม่จำเป็นจะต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับเราใช้การ วาดลงบน เอ สี่ ก็ได้นะครับ มันก็จะทำให้งานดูน่าสนใจนะครับบางคนอาจจะเคยทำแล้วนะฮะแต่ว่า ตรงนี้นะให้เราได้แบบลองทำนะครับที่ ออกมาเพื่อจะได้แบบ ทำเองได้นะครับ ครับ จริงๆก็เคยมอบหมายงานนี้ให้รุ่นก่อนๆนะครับ อันนี้ก็เป็นงานที่ออกมาจากรุ่นพี่นะครับแล้วก็ ตอนนั้นให้เป็นการบ้านเรื่องของระบบ การย่อยอาหารนะครับ ก็ดู ความน่าสนใจกันคือมันน่าอ่านนะครับ มันน่าอ่านน่าติดตามนะครับ แล้วก็ รวมเนื้อหาค่อนข้างที่มันแบบเยอะๆนะฮะที่มันเป็น PowerPoint PowerPoint เป็น สิบยี่สิบ สไลด์เหลือเป็นภาพเดียวนะครับ เนาะมันก็เหมาะให้แบบ พวกเราแบบ เตรียมแบบอ่านก่อนสอบก็ได้นะครับ เพื่อที่จะทำให้พวกเราได้ คะแนนที่สูงขึ้นนะหรือแม้แต่ถ้าเกิดพวกเราเติบโตไปในอนาคตนะครับ มันเหมาะสำหรับการนำไปอ่านนำเสนอหรือว่า present ด้วยนะครับ อันนี้ก็ ถือว่า อันเป็นการฝึก skill อย่างหนึ่งให้พวกเราด้วยนะครับ เอาละนะครับก็ คราวนี้มาถึงตัวการบ้านกันแล้วกันนะครับนะก็ หลักๆก็คือ อยากให้พวกเราลองสร้าง infographic ในเนื้อหาที่ กำลังเรียนอยู่ตอนนี้แล้วก็เนื้อหาที่เหลืออยู่อีกสองบทนะฮะ เนาะดังนั้นวันนี้ก็ให้การบ้านแบบเต็มๆเลยนะฮะสามงานนะครับสามงานเนาะก็คือระบบที่หนึ่งก็คือระบบหมุนเวียนโลหิตนะครับ แล้วก็อันนี้ก็พวกเรากำลังเรียนจะเสร็จแล้วนะจริงๆก็เหลือ quiz นะครับเอาไว้สัปดาห์หน้านะครับอลองสรุปเนื้อหาจากระบบหมุนเวียนโลหิตดูนะครับ พวกเราจะเอาเนื้อหาส่วนไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นทั้งหมดก็ได้นะครับเอาเป็นว่าอาจารย์เปิดกว้างให้พวกเราออกไอเดียเต็มที่นะครับเนาะจะเป็นเรื่องอวัยวะหรือว่าจะเป็นเฉพาะเรื่องเลือดนะก็โอเคนะฮะดังนี้ก็พวกเราลองเอาเนื้อหาที่น่าสนใจมาสร้างเป็น infographic สักหนึ่งแผ่นนะครับ แผ่นที่สองก็เป็นระบบประสาทนะครับซึ่งจะเป็นบทหน้านะครับก็อันนี้ก็เป็นบทใหญ่เหมือนกันนะครับก็ พวกเราลอง ทำ infographic เกี่ยวกับระบบประสาทนะครับก็จะเป็นเรื่องสมองก็ได้นะหรือว่าจะเป็นเรื่องของ neuron หรือว่าไอ้พวกเส้นประสาทอะไรก็ได้นะครับเนาะอันนี้ก็อีกหนึ่งแผ่นนะครับอันนี้ก็เปิดกว้างเหมือนกันนะครับและก็อันที่สาม เป็นบทของต่อมไร้ท่อนะครับ บทต่อมไร้ท่อก็เป็นบทใหญ่เหมือนกันนะครับหลักๆก็จะมีพวกฮอร์โมนนะครับซึ่งอยู่ สร้างจากต่อมต่างๆในร่างกายนะครับอันนี้ก็ เช่นเดียวกันเด็กๆจะทำเป็นภาพรวมทุกต่อมในร่างกายก็ได้นะฮะหรือว่าอาจจะ มุ่งไปที่บางต่อมที่พิเศษพิเศษนะครับก็ได้นะครับเนาะเพราะว่า เนื้อหาบางครั้งที่มันใหญ่ไปนี่มันอาจจะสรุปยากนิดหน่อยนะครับ ครับก็ลองทำดูนะฮะก็เป็นการเปิดกว้างให้พวกเราใช้ไอเดียได้เต็มที่ด้วยนะครับครับก็สามเรื่องสามแผ่นนะครับนะลองลองทำลงบน เอ สี่ ก็ได้นะครับครับอันนี้ก็เอามาอีกหนึ่งตัวอย่างนะอันนี้ก็แบบง่ายหน่อยนะครับนะมาเปรียบเทียบกันในระบบการย่อยอาหารครับ ครับก็ อยากให้พวกเราทำให้เสร็จในชั่วโมงเลยนะจะได้ไม่กวนพวกเราในวิชาอื่นนะครับก็ใช้เวลาสามคาบนะฮะสร้างสรรค์งานนะครับช่วยกันทำก็ได้นะฮะนะให้ได้สาม infographic สวยๆนะครับเนาะมี มีคะแนนความสวยงามให้ด้วยนะครับมาเป็นคะแนนช่วยพวกเรานะครับเนาะแต่ว่าก็อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องในเนื้อหานะครับก็พอทำเสร็จแล้วทั้งสามเรื่องนะครับพวกเราก็ ส่งงานผ่านไลน์กลุ่มนี่แหละนะครับก็เอามาเรียงกันแล้วก็ถ่ายภาพมาก็ได้นะครับตอนถ่ายก็ถ่ายนิ่งๆหน่อยนะฮะเนาะเพราะว่ามันเป็นสามภาพอัดอยู่ใน ภาพไฟล์ภาพเดียวนะครับเนาะอาจารย์จะได้ขยายอ่านได้นะครับเนาะก็ ขอให้ใช้เวลาในสามชั่วโมงนี้ให้คุ้มค่าที่สุดนะครับให้เสร็จไปเลยนะฮะแล้วก็ ส่งมาท้ายชั่วโมงนะฮะอย่าลืมเขียนชื่อเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้ายังไงมาเจอกันนะครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณพวกเราครับสวัสดีครับ